สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้นะครับ จะพามาดูโซล่าเซลล์นะครับในวันที่ฝนตกนะครับ ขณะที่ฝนตกแรงนะครับ มันจะผลิตไฟได้ขนาดไหนนะครับ ดูที่ครับฝนตก แรงนะครับเนี่ย จะผลิตไฟได้เท่าไหร่ แล้วใช้อะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูนะครับ เคยเจอแต่แดดออกมาแล้ว อันนี้มาดูตอนฝนตกกันบ้างนะครับ เดี๋ยวจะพาดูระบบนะครับดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ฝนตกนั้นช่วงเวลาประมาณ 13 นาฬิกานะครับ บ่าย 1 โมง แดดครึ้มฟ้าครึ้มฝนตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ อันนี้พอมาเที่ยงเที่ยงบ่ายๆอย่างเงี้ยมาแล้วเดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับ ดู ตัวมิเตอร์วัดระดับไฟกัน ดูด้านในนะครับ แล้วส่องให้ดู อันนี้ ยังเหลือไฟ100กว่าวัตต์นะครับ ดู188 วัตต์นะครับ ไฟที่เหลือใช้นะครับ อันนี้แผงทั้งหมดที่ผมใช้นี่คือ 8 แผงนะครับ แผงละ340 วัตต์330 วัตต์นะครับ 8 แผง เดี๋ยวให้ดูที่หน้าเครื่องนะครับจากนี้เป็นตัวโซฟานะครับ ตัวโซฟา on grid นะครับ 3.3K ไฟผลิตได้อยู่ 230 วัตต์นะครับ 0.23 กิโลวัตต์นะครับ ก็หมายความว่า 230 วัตต์นี้ก็คือใช้พัดลมได้นะครับ พัดลมก็ตัวหนึ่ง80 วัตต์ พัดลม 10 16 นิ้วตัวใหญ่นะครับ ใช้พัดลมได้ถึง 3 ตัวกันเลยทีเดียวนะครับ หรือจะเป็นตู้เย็นก็ใช้ได้นะครับตัวนี้ คือให้มันอยู่ใน 230 วัตต์นะครับ คือตู้เย็นก็ยังรันฟรีได้นะ ถ้าตู้เย็นติด ถ้าฝนตกเราไม่ได้เปิดพัดลมก็ จะเป็นตู้เย็น ตู้เย็นก็100กว่าวัตต์นะครับ ตู้เย็นก็ สามารถเดินรันโดยใช้โซล่าเซลล์ได้ขณะฝนตกนะครับ100กว่าวัตต์แล้วก็เปิดพัดลมได้อีกหนึ่งตัว ก็ยังเหลือไฟอีกนิดหน่อย นะครับ เห็นไหมครับ มันจะผลิต อันนี้ฝนตกคือ ไม่มีแดดนะครับ ตอนนี้ ยังได้ไฟอยู่ 230 วัตต์ มันอาจจะสะสมมาจากเมื่อเช้านะครับ ตอนก่อนฝนตกสักได้ครึ้มๆอยู่ นะครับ ให้ดูบรรยากาศนะครับ ที่ว่าฝนตกลงมา อันนี้ นะครับ ไฟที่เหลือจากการใช้ยังเหลืออีก 200 วัตต์นะครับ เพราะว่าผม มีต่อระบบอินเทอร์เน็ตอยู่ ครับก็ยังเหลือไฟอีก 200 วัตต์นะครับ อันนี้ หลังจาก 230 เมื่อกี้นะครับ ลบลง 30 วัตต์ เพราะว่าผมใช้ระบบเน็ตอยู่ 30 วัตต์ ครับ ให้ดูกันอีกรอบนะครับ อันนี้ แผงนะครับผลิตไฟได้332โวลต์ 0.8 แอมป์นะครับ เอาตัวนี้คูณกันนะครับจะออกมาเป็นกำลังวัตต์นะครับโวลต์คูณแอมป์เป็นกำลังวัตต์แล้วทีนี้มันจะมาแปลงนะครับ แปลง ในการใช้งาน ก็ที่เหลือเมื่อกี้คือ200กว่าวัตต์นะครับ เอาลองเอาคูณกันดู เห็นไหมครับก็จะได้อยู่240วัตต์นะครับอันนั้น0 กิโลวัตต์นะครับหน่วยเป็นกิโลวัตต์ใช้พันหาร 0.2524 นะครับก็คือ250วัตต์นะครับ จากเมื่อกี้230ก็จะขึ้นอยู่อีกนิดนึงครับนี่ขึ้นลงนะครับ ผมใช้แผงทั้งหมด8แผงนะครับ ให้พี่น้องทราบอีกครั้งเพื่อนๆทราบอีกครั้งนะครับ แผง330วัตต์8แผงนะครับ เนี่ยครับ ที่เห็นอยู่นี่คือตรงนี้4แผงนะครับแล้วอยู่บนหลังคาอีก4แผงบนหลังคาบ้าน ไอ้ตรงนี้4แผงนะครับดูให้ดูฝนตกนะครับ ตกแรงมากนะครับดูน้ำไหล ตรงนี้มันไม่มีรางน้ำนะครับน้ำฝนก็เลย ลงมาตรงนี้นะครับ ให้ดูบรรยากาศนะครับในวันที่ฝนตกไม่มีแดดนะครับแต่ มันก็มีความสว่างอะเนาะ อาจจะเป็นการ สะสมจากความร้อนเมื่อเช้าก็ได้นะครับแต่ว่าอันนี้ตกนานแล้วนะครับตกเป็นชั่วโมง ผมก็ว่ามันยังผลิตไฟได้อยู่ นะครับขณะฝนตก ดูน้ำฝนนะครับ อาจจะไม่ค่อยมองข้างนอกอาจจะไม่ชัดให้ดูตรงน้ำมันไหลลงมานะครับ อันนี้ในวันที่ฝนตกนะครับ ให้เพื่อนๆพิจารณาเอานะครับในการใช้ solarcell นะครับว่าฝนตก ก็ยังใช้ได้อยู่ นะครับมี ฝนอยู่ปล่อยๆหรือวันแรงๆอย่างเงี้ยมันผลิตไฟได้ ยังไง ได้บ้างใช้อะไรได้บ้างนะครับก็8แผงก็สบายๆเลยนะครับสามารถ ผลิตไฟออกมาใช้ในการ เปิดตู้เย็นเปิดพัดลมได้นะครับแต่รันแอร์ยังไม่ได้นะครับเพราะว่ากำลังไฟไม่ถึง1,000 วัตต์นะครับเพราะว่าฝนมันตก จะผลิต ถึง1,000 วัตต์ก็ต้องรอแดดออกนะครับ ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ แผงผลิตไฟนะครับ334คูณ 0.9 อันนี้ตัวที่แผงผลิตออกมาแล้วเอามาแปลงอีกทีนะครับ ให้เป็น กำลังวัตต์ นะครับ อันนี้แผงผลิตได้330โวลต์นะครับ ทีนี้มาดูหน้ามิเตอร์ตรง นี่ครับ ตอนนี้ 0.28 กิโลวัตต์ก็เท่ากับว่า280 วัตต์นะครับ จากเมื่อกี้230อันนี้เป็น280 290เหมือนจะเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ก็มีขึ้นนะครับสวิงขึ้นนิดหน่อย ของผมเหลือไฟใช้ในระบบ254 วัตต์นะครับ เห็นไหมครับอันนี้เหลือไฟใช้ก็คือเดินตู้เย็นได้สบายนะครับถ้าช่วงที่ตู้เย็นทำงานนะครับ ไฟก็ยังเหลือใช้งานเปิดพัดลมได้อีกนะครับ แม้ว่าฝนจะตกนะครับ สามารถใช้ได้ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ พิจารณาดูนะครับว่ามันคุ้มค่าไหมหรือว่ายังไงนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับ อันนี้ผมติดตั้งเองนะครับคือทำให้ดู เพื่อเพื่อนๆเป็นแนวทางนะครับเผื่อใครอยากซื้ออุปกรณ์มาทำเองติดตั้งเอง นะครับ หรือบางคนจะจ้างเขาติดตั้งว่าดูว่ามันคุ้มค่าไหมฝนตกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลองดูนะครับ สามารถพิจารณานะครับ ตามงบประมาณของเราจะติดมากติดน้อยก็ตามแต่งบประมาณของเราเลยนะครับ ไหมครับผลิตไฟได้300 วัตต์ นะครับ ตอนนี้ขึ้นมา300แล้วนะครับ เห็นไหมครับกำลังแอมมันขึ้นมาอีกแผงผลิตกำลังแอมมันขึ้นมาครับ 0.9 ละ ก็เอาเนี่ยคูณกันจะเป็น กำลังวัตต์เห็นไหมครับ300 วัตต์ละ อันนี้คือฝนตกมาเป็นชั่วโมงแล้วนะครับ ถือว่าตกนานพอสมควรนะครับแต่ไฟก็ยังผลิตได้ออกมาอย่างต่อเนื่อง นะครับอย่างเปิดพัดลม เปิดตู้เย็นนะครับร้านตู้เย็นแล้วก็ ระบบเน็ตนะครับที่ผมใช้อยู่ นะครับ ประมาณนี้อันนี้แผงสายมาจากแผงครับเข้าชุดเบรกเกอร์นะครับผ่านฟิวส์ผ่าน surge นะครับผ่านเบรกเกอร์ AC DC นะครับ อันนี้ ไฟออกมาเข้าเครื่อง ก็ประมาณนี้นะครับ